ครับสวัสดีครับผมณัฐที่ดินราคาถูกทำเลดี นะครับ วันนี้นะครับ ก็ขอมารีวิวบ้าน นะครับสักหลังหนึ่งแล้วกัน นะครับขอรีวิวบ้านสักหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านพร้อมอยู่แล้วนะครับในเนื้อที่สองร้อยตารางวานะครับตั้งอยู่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งมันอยู่ในหมู่บ้านแบบนี้อ่าอยู่ในหมู่บ้านแบบนี้แล้วเพื่อนบ้านเนี่ยมันพร้อมหมดแล้วอ่ะเพื่อนบ้านพร้อมหมดแล้วแปลงนี้ประตูทุกอย่างรั้วไฟฟ้าครบทุกอย่างแล้วนะจ๊ะ อ่าคำว่าครบทุกอย่างก็คือสบายใจได้แล้วนะครับว่ามาอยู่เนี่ยมีพร้อมทุกอย่างเลยซึ่งเป็นบ้านในเนื้อที่สองร้อยตารางวาตัวบ้านนะครับนะครับตัวบ้านหน้ากว้างอยู่ที่นะครับ หกเมตรนะครับหกคูณ หกคูณประมาณหกคูณหกคูณเจ็ดเมตรประมาณนี้นะครับหก เจ็ด สี่สิบสองตารางเมตรสี่สิบกว่าตารางเมตร อ่าเพื่อนบ้านก็เพียบเลยนี่เพื่อนบ้านมาต้อนรับด้วยเห็นไหม นะเพื่อนบ้านมาต้อนรับด้วยอันนี้นะครับบ้านปลูกเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเป็นบ้านมือหนึ่ง นะครับเป็นบ้านมือแรกนะไม่ต้องไปห่วงเรื่อง วิญญาณ ไม่ต้องไปห่วงเรื่องความน่ากลัวนะฮะเพราะบ้านไม่มีเคยมีใครอยู่เพราะเพิ่งสร้างเสร็จ อ่าบ้านหลังไม่เล็กไม่ใหญ่และเราสามารถปลูกเพิ่มเพื่อที่ด้านหลังได้อีกด้วยเพราะด้านหลังก็ยังมีเนื้อที่กว้างๆเราจะต่อครัวไปก็ได้ต่อห้องน้ำไปยาวๆกว่านี้ก็ได้หรือจะปลูกอีกหลังหนึ่งหันไปทางทิศไหนก็ได้แต่อันนี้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 คือเขาขายไปแล้วนะข้างๆนี่ที่ขายไปแล้วอันนี้คือทำเสร็จใหม่ขายใหม่สวยๆแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้อ่ะก็จะมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำในตัวนะครับหนึ่งห้องนอนหนึ่งเอาไปดูข้างในดีกว่าไหมอ่ะแต่ไม่ทราบลืมไปว่าเราเรา เราเข้าไปดูข้างในได้เนอะแอบมาตามมา ครับผมข้างในก็เก็บงานเรียบร้อยนะครับ เก็บงานเรียบร้อยปูกระเบื้อง มีดาวไร้สองดวงนะครับสามารถพร้อมอยู่แล้วนอนได้เลย นะสามารถพร้อมอยู่แล้วนอนได้ได้เลยซึ่งตัวเนื้อที่บ้านเนี่ยก็พอสมควรนะอยู่ได้สบายสบายเออ อยู่ได้สบายสบาย นี่หน้าบ้านเป็นประมาณนี้วิวทิวทัศน์นี่ถนนอยู่ใกล้ๆนะครับลงมาจากสี่ศูนย์สามห้านี่ไม่ไกลสี่ศูนย์สามห้าประมาณ ให้แปดร้อยเมตรนะครับประปาไฟฟ้าแท้งน้ำครบวิวเขาจริงๆวันนี้หมอกลงเยอะไปนิดนึงมีวิวเขาด้วยซึ่งเดี๋ยวเราไปดูวิวเขาข้างบนกันวิธีการดูวิวเขาก็เลยขึ้นไป terrace เพราะแปลงนี้ที่ดินบ้านหลังนี้เราทำ terrace ไว้ด้วยนะครับทำ terrace ไว้ด้วยนะครับ อ้าว โฉนดก็เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับแยกแล้วนะครับพร้อมเดี๋ยวขอทะเบียนบ้านอะไรให้เสร็จสรรพ เลยเออขอทะเบียนบ้านอะไรให้เสร็จสรรพเลย นี่เห็นไหม แล้วก็มีวิวทิวทัศน์นะครับให้เห็นวิวทิวทัศน์ นั่งกินด้านบนนี้ได้ จริงๆทางทิศตะวันตกก็จะมีวิวทิวทัศน์สวยๆอีกอย่างหนึ่ง นะอีกด้านหนึ่งที่มีวิวทิวทัศน์สวยๆนะครับที่นี่ที่นี่ที่ดินอยู่ในที่ดอนสูงน้ำไม่ท่วมดินดีด้วยนะครับที่นี่เป็นดินดำนะ ดินดำด้วยนี่เพื่อนบ้านนี่เขาปลูกต้นไม้นี่สวยๆกันแล้ว ให้เห็นเพื่อนบ้านเลยเป็นภาพมุมสูงโดยที่ไม่ต้องขึ้นโดรนนะครับอ้าวราคาเท่าไหร่เหรออ่ะบ้านใหม่มือหนึ่งไม่ต้องมากังวลเรื่องใครจะหวงที่เจ้าทงเจ้าที่อะไรไม่มีผมนี่แหละเจ้าที่นะเจ้าของที่ดินโดยตรงเจ้าของบ้านโดยตรงขายเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทในที่สองร้อยตารางวานะครับสองร้อยตารางวาตอนนี้ในอู่ทองก็โอ้โหเกือบ สามแสน สี่แสน สามแสนแล้วเนอะ เออสามแสน สองแสนเก้านะปลูกบ้านเข้าไปอีก โอ้โหดิมาซื้อที่นี่นะครับห้าแสนเก้า ราคารถได้อีกไหม แล้วมาต่อรองกันที่หน้าแปลงผ่อนได้ไหมแปลงนี้นะครับเปิดผ่อนกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเปิดผ่อนกับเจ้าของโดยตรงได้เลยมาคุยรายละเอียดเรามีสามารถแบ่งจ่ายได้นะครับมีทั้งแบ่งจ่ายได้มีทั้งผ่อนชำระได้ในระยะสั้นและระยะยาวนะครับรั้วประตูมีให้ทุกอย่างมีให้มาอยู่อย่างเดียวหิ้วกระเป๋าเข้ามาเลยนี่นะครับ สร้างให้เสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะครับศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สาม เจ็ด ห้า หก หก นะสวยจริงๆแปลงนี้คุ้มนะเรามีเพื่อนบ้านเรามียาม เรามียามแล้วนะที่นี่ นะยามทั้งสี่ขาก็มีเพื่อนบ้านจริงๆก็มีนี่ปีใหม่เขาก็มาฉลองมาสังสรรค์กันนะซื้อแล้วปล่อยเช่าก็ได้นะ ซื้อแล้วปล่อยเช่าเปิดให้คนให้คนข้าราชการมาเช่าอยู่คนที่มาทำงานได้เหล่าขวัญนะครับเราลงทุนเพียงแค่ห้าแสนกว่าบาทเอง เออบอกแบบนี้ซื้อเก็บไว้ขายต่อก็ยังคิดว่ายังน่ากำไรกำไรนะ เพราะตอนนี้ราคาที่ดินมันเริ่มขึ้นกันแล้วนะนี่ทางสาธารณะหน้าที่นี่ประมาณหกเมตรกว่าๆแล้วมันทะลุไปได้หลายที่ด้วยนะ นะครับศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สาม เจ็ด ห้า หก หกนะครับแอดไลน์มานะครับ ผมณัฐที่ราคาถูกทำเลดี ก็ขอฝาก บ้านหลังนี้นะบ้านหลังน้อยๆเดี๋ยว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 ไม้นะครับโทษที เดี๋ยวจะมีต้นไม้นะครับมาลงให้อีก มีจัดสวนให้อีกบ้างนะเป็นของแถมเพิ่มเติมจากทางโครงการแล้วกันนะแล้วเจอกันที่แปลงนะครับ